สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ ห้า วิธีรักษาแผลร้อนในให้หายเร็วนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับแผลร้อนในเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับ สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ พอเป็นแผลร้อนในขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้โห บางทีเจ็บมากๆเลย บางคนแผลใหญ่มากๆ แล้วก็แผลไม่หายสักทีนะครับ บางทีเป็นสัปดาห์เลยกว่าจะหายครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับ หมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับ ในการที่จะช่วยรักษาแผลร้อนในในปากของเราให้หายได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการเจ็บด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ วิธีที่หนึ่ง ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับ แนะนำครับสำหรับใครที่เป็นแผลร้อนในอยู่นะครับ ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย สอง ลิตร หรือว่า สาม ลิตรขึ้นไปต่อวันครับ ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด แก้วเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้แผลเนี่ยนะครับมีความชุ่มชื้นมากขึ้น อาการเจ็บก็จะบรรเทาลงนะครับ แล้วก็ทำให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ แนะนำครับก็เป็นน้ำเปล่าได้เลยนะครับน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่แนะนำว่าน้ำไม่ควรที่จะร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาร้อนแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ระคายเคืองแผลได้ อาจจะเป็นน้ำอุ่นๆหรือว่าน้ำในอุณหภูมิห้องก็จะดีครับข้อที่สอง หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะครับ พวกอาหารเผ็ดๆจัดๆเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลยครับ เพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ไอตัวอาหารที่เผ็ดๆเนี่ยจะไปทำให้ระคายเคืองแผลร้อนในของเรา แล้วก็ทำให้แผลไม่หายสักทีครับ บางคนเนี่ยนะครับแบบทายากันแล้วทำอะไรก็แล้วทำไมไม่หายเนี่ยครับ ก็อาจจะเกิดจากการที่เราทานของเผ็ดเข้าไป รวมถึงพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้งดเลยครับ เพราะว่าจะยิ่งทำให้แผลหายช้าครับวิธีที่สาม ให้ดื่มน้ำด้วยหลอดนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าสำหรับใครที่มีแผลร้อนในอยู่เนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะดื่มน้ำโดยการใช้หลอดเนี่ยครับดูดน้ำขึ้นมาครับ ไม่แนะนำว่าให้ทานจากแก้วเลยตรงๆแบบนี้ เพราะว่าบางทีไอ้ตัวแก้วหรือว่าบางทีขวดเนี่ยนะครับ มันอาจจะไปบาดหรือว่าไปกดทับบริเวณแผลร้อนในของเราทำให้แผลร้อนในของเรายิ่งอักเสบมากขึ้นครับ ดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะดื่มน้ำเนี่ยใช้หลอดก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บได้มากขึ้นครับวิธีที่สี่ ใช้แปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่มนะครับ แปรงสีฟันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ทุกวันนะครับ แปรงเช้าแปรงเย็น ซึ่งถ้าเราใช้แปรงสีฟันที่ไม่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ขนแปรงแข็งจนเกินไป หรือว่าขนาดใหญ่จนเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดแผลในช่องปากของเราได้ เกิดเป็นแผลร้อนในขึ้นมา หรือว่าคนที่เป็นแผลร้อนในอยู่แล้ว ก็อาจจะทำให้แผลเนี่ยอักเสบมากขึ้นครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าให้ตรวจเช็คเลยครับว่าแปรงสีฟันของเราเนี่ยขนมันแข็งเกินไปหรือเปล่า ใหญ่เกินไปหรือเปล่า แนะนำว่าให้ลองปรับดูนะครับ ใช้เป็นขนแปรงที่นุ่มมากขึ้น ขนาดเหมาะสมกับบริเวณช่องปากของเรา ก็จะเป็นการช่วยป้องกันและก็บรรเทาอาการแผลร้อนในในปากของเราได้ครับวิธีที่ห้า ใช้ยาสเตียรอยด์ทาแผลร้อนในนะครับ ใครที่มีแผลใหญ่ๆนะครับ รู้ว่าแผลเยอะมากๆในช่องปากเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อนะครับที่ร้านขายยาก็ได้ หรือว่าปรึกษาคุณหมอก็ได้นะครับ บอกว่าบอกว่าเป็นแผลร้อนในเยอะมากๆเลยนะครับ คุณหมอหรือว่าคุณเภสัชเนี่ยครับเขาก็จะให้ยาทาปากมา ซึ่งจะเป็นสเตียรอยด์อ่อนๆเนี่ยนะครับเวลาทาไปที่แผลแล้วก็จะทำให้แผลของเราเนี่ยนะครับหายได้เร็วยิ่งขึ้นครับช่วยบรรเทาอาการเจ็บอีกด้วยนะครับดังนั้นก็แนะนำครับสำหรับใครที่แบบโอ้ยเป็นบ่อยมากๆแผลลึกมากๆใหญ่มากๆก็ควรที่จะทายาด้วยยาสเตียรอยด์แบบนี้ครับและนี่คือทั้งหมด ห้า วิธีครับที่จะช่วยรักษาแผลร้อนในของคุณให้หายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งครับให้ดื่มน้ำให้มากขึ้นข้อที่สองให้หลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดจัดและก็แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับข้อที่สามใช้หลอดดูดน้ำข้อที่สี่ใช้แปรงสีฟันที่ขนอ่อนนุ่มแล้วก็ขนาดเหมาะกับช่องปากของเราครับและข้อที่ห้าใช้ยาสเตียรอยด์ทาปากครับโดยปรึกษาคุณเภสัชกรหรือว่าคุณหมอนะครับแนะนำครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยครับว่าแผลร้อนในในปากของคุณก็จะหายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับหรือว่าแอดไลน์หมอหมีได้เลยครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยครับโดยคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์ครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย